ข่าวจะมีคอนเสิร์ต ไหนเล่ากันสิยังไง
มันเป็นโปรเจกต์คอนเสิร์ตที่ต่อมาจากโครงการละครนี้คือโครงการ4+1 ครับ
ครับผม
ในเมื่อมีโครงการนี้แล้วขึ้นมาแล้วเนี่ยก็อยากจะให้พระเอกทั้ง 5 เรื่องเนี่ยมาอยู่ด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยก็เลยเป็นคอนเสิร์ตขึ้นมาครับผม
แสดงว่า5พระเอกนี่ต้องโชว์แบบอลังการสุดฤทธิ์เต็มที่เลยป่ะ
โอ้โห
เต็มที่เลย
เต็มที่ครับผม
คือตอนแรกจริง ๆ แล้วเนี่ยคอนเสิร์ตก็จะเล่นปลายเดือนพฤศจิกายน
ใช่ครับ
แต่เนื่องจากว่าภาวะน้ำท่วมตอนนี้ก็เลยเลื่อนไปเดือนกุมภาพันธ์
ครับวันที่ 4 กุมภาพันธ์
ปีหน้าเลย แต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาคุณก็ได้มีการเตรียมซ้อมกันบ้างแล้วใช่ไหม
ใช่มีไปซ้อมกัน
ใช่
ซ้อมตั้งแต่เช้าถึงตี 4กัน
โอ้โห
ฮะ
คุณไปซ้อมอะไรฮะเนี่ย
คุณซ้อมกับใครคะคุณณเดชน์คะ
ไม่ใช่
ไม่จริงจริงก็คือแบบซ้อมงานตั้งแต่บ่ายๆจนถึงมืดดึกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปซ้อมอะไรกันบ้างสรุปแล้วไปร้องเพลงเต้นหรืออะไรยังไง
ความจริงก็มีหมดนะครับมันคือโชว์นี้มันจะเป็นทั้งคอนเสิร์ตมีทั้งร้องเต้น แล้วก็มีเป็นคล้ายๆกับละครเล็ก ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยความจริงมีโชว์อะไรอย่างมี special guest
คือเป็นงาน entertain เราเป็นนักแสดงกันนะแล้วจะให้พวกเราไปร้องเพลงอย่างเดียวเนี่ยมันค่อนข้างจะยากเพราะเสียงแต่ละคนก็แบบไม่ได้แบบถึงขั้นนักร้อง แต่ว่าเราพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดทั้งร้องเพลงทั้งเต้น ทั้งโชว์แล้วก็มีแต่ละคนก็จะมีเซอร์ไพรส์หลายอย่างที่จะไปให้แฟนๆในวันนั้นได้ดูกัน
ครับใช่คือความจริงแล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ยพวกผมก็จะกังวลกันมากจะมีความจริง nadech คนเดียวที่แบบลอยตัวเรื่องเต้นกับเรื่องร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีพื้นฐานตรงนี้เยอะอันนี้พูดจริง
ๆไหนโชว์หน่อยได้ไหมโชว์หน่อยได้ไหม
เอาอีกแล้ว
คุณเต้นอะไรคุณเต้นอะไรไมเคิลแจ็คสันอะไรของคุณว่าที่ลูกเป้าลูกเป้าอะไร
จริงเหรอณเดชน์เหรอไมเคิลแจ็คสันนี่
ไมเคิลแจ็คสันณเดชน์
อยากดูไหม
สุดยอดอ่ะอันนี้แค่เล็กน้อยฮะ
นี่แค่เบื้องต้นนะนี่เบื้องต้น
แสดงว่าบนโชว์นี่จับเต็ม steam เลยฮะ
ถูกต้องฮะ
แต่เมื่อกี้ผมยังไม่เห็นเขาลูบเป้าเลยนะ
ขอโทษนะคะ
ขอบอกว่านอนตายตาหลับแล้วเพราะช่วงลูบเป้าหันมาตรงหน้าป้าพอดีเลย
กำลังจะถามว่าจ่ายเงินไปเท่าไหร่เป้าถึงไปอยู่ตรงหน้าขนาดนั้น
นอนตายตาหลับ
เอาละคุณไม่ต้องเถียงกัน ต่อไป
บอยปกรณ์
ต่อไปเอาบอยก่อนนะต่อไปเป็นบอย
เมื่อกี้ผมเต้นไม่เป็นจริง
เอา music มาก่อนเลย
ไม่อันนี้ถือว่าเสมอภาคแล้ว เพราะเวลาบอยเต้นเขาหันหาเมียเขาตลอด
โอเคนะ
โอเค
แต่ตอนนี้ที่เคนกลัวที่สุดคือจะต้องมาเต้นนี่แหละ เคนปรบมือให้กับเคนครับ
จริงๆผมไม่เคยเต้นที่ไหนเลยนะ แน่แล้วไปแล้วไงมาฝั่งนี้บ้าง
เห็นฉันสองคนอย่างนี้ฉันเห่าอย่างเดียวนะฉันไม่กัดนะ
เห็นว่าซ้อมกันหนักถึงขนาดกลับไปซ้อมที่บ้านกันด้วย มีไหมซ้อมที่บ้าน
มีครับมีครับ
ต้องทำการบ้านด้วยครับไม่งั้นครูด่า
ไปเราไปเต้นหน้ากระจกไปซ้อมมันต้อง acting ละครด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับครูอู๋เขาจะแบบว่า
อ๋อครูอู๋
ใช่ครับค่อนข้างเน้นแล้วก็เหมือนกับอยากให้เรากลับไปทำการบ้านเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีไปซ้อมเต้นของผมมีก็ไปซ้อมหน้ากระจกอะไรอย่างเงี้ยอยากจะให้มันออกมาดีอะไรเงี้ยครับ
เห็นบอกว่าแต่ละคนมีส่วนร่วมในการเบื้องหลังของโชว์ด้วย คือครูอู๋ให้ทุกคนได้แสดงความเห็นของตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ยังไงบ้างยังไงบ้าง
ก็คืออย่างที่บอกคือครูอู๋เขาจะพยายามเลือกเพลงที่มันตรงกับ character ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างของณเดชน์ก็จะเป็นแบบ เพลงมันๆเต้นๆอะไรอย่างเงี้ยของมาริโอก็เป็นฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยของผมก็เป็นแนวร็อกๆบ้านๆหน่อย
อ๋อเหรอ
โจ๊ะโจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ก็คือมันมีบางเพลงที่พวกเราอาจจะร้องไม่ได้เต้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็มันก็เสนอเข้าไปได้เงี้ย
ใช่
เขาก็อยากให้เราเนี่ยแบบได้ร้องเพลงที่เราอยากร้องจริงๆ
ใช่
เราจะได้ร้องออกมาแบบว่าอินจริง ๆ แล้วแฟนคลับทุกคนจะได้ฟังที่แบบเพลงที่มาจากใจของพวกเราจริงๆฮะ
ร้องคนหนึงกับหลายเพลง
เอาแล้วที่คุณต้องไปร้องของเพลงพี่หนุ่ยอำพลนี่คุณขอเองป่ะคะ
ไม่ครับอันนี้
อ๋อเหรอ
ใช่
คุณมีท่าอะไรของคุณด้วยไหมอ่ะ
ความจริงแล้วคืออย่างของผมเนี่ยจะไม่ค่อยมีท่าเต้นมากอะไรเพราะว่าเต้นออกมาแล้วมันจะทุเรศอะครับ ก็คือเพราะฉะนั้นเขาก็จะ
เป็นโยกไป
ให้ผมเป็นท่าง่ายๆโยกๆหรือว่ามีท่าเต้นแบบง่ายๆตบตูดบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะมีคนตบหรือยังคะ
ผมขอให้คุณลองตบตูดให้ดูสักนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่แต่ว่าเพลงนี้มันต้องเต้นหลายๆคนนะครับ
เพลงอะไรเพลงอะไรของอัมพลนี่เพลงอะไร
อ๋อที่เป็น
เพลงเสียไหม
เสียไหมเสียไหมเอาสักนิดนึงไหมฮะ
ต้องเต้นหลายๆคนครับ
เอาหลายๆคนเชิญเชิญครับ
เฮ้ย
เชิญครับ
ทุกคนเลยไหมครับจริงมันเป็นท่าง่าย
แหมก็ให้ผัวเมียเขาเต้นกันสิ
เชิญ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 
อะไรที่ทำอะไรเนี่ย
คือความจริงมันจะเป็นท่าง่ายๆคือแบบว่าท่าแบบว่า
อ๋อ
ตบตัวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าท่าใครจะน่ารักมากกว่ากันแค่นั้นเอง
ก็ต้องลองอะของเนี้ยเพลงมา
มันต้องเป็นท่อนฮุกครับ
ท่อนฮุกอะไรอะเสียไหม
ใช่
อย่างนี้มัน
อะไรเงี้ยอะไรเงี้ย ทำไมจริงๆอะไรประมาณนี้ครับ
เอางี้เดี๋ยวกลับบ้านเราไปซ้อมกันต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเดี๋ยวเรามีภาพเบื้องหลังเราก็ตามไปถ่ายมาด้วยว่าเบื้องหลังเขาซ้อมกันสนุกสนานแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นะเรียกว่าพร้อมกันละเพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็รอให้สถานการณ์มันคลี่คลายลงไปก่อน
แต่จะไม่เลื่อนไปถึงสงกรานต์ใช่ไหมครับ
ย้ำอีกทีดีกว่าย้ำที่ไหนเมื่อไหร่
ก็คอนเสิร์ตนะครับจะจัดวันที่ 4 กุมภาพันธ์ครับที่ Impact เมืองทองนะฮะมี2รอบ
สองรอบ
รอบบ่าย
กับ
บ่าย 2กับทุ่มหนึ่ง
บ่าย 2
กับ1 ทุ่ม
กับ1 ทุ่มวันที่ 4ฮะ
2 ทุ่ม 2 ทุ่ม
นะแล้วกลับเตือนนะ ต
กลงใครเล่นกันแน่วะระหว่าง
ตกลงรอบ
เนี่ย
บ่าย 2และ2 ทุ่มนะฮะที่
เมืองทอง
ที่ Impact เมืองทองครับ
เมืองทองธานีวันที่
4 กุมภาพันธ์ครับผม
บัตรจองได้ที่
ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับผมแล้วก็ยังไงรายได้ของส่วนหนึ่งของ
การแสดง
นี้ครับผมก็นำไปช่วยครอบครัวข่าวสารด้วยนะฮะเรื่องน้ำท่วม
อ้าวดีมากต้องบอกวันนี้นะคะพี่มีความสุขมาก แม่ก็คงมีความสุขเช่นกันนะคะขอบคุณสามหนุ่มที่มาสร้างความสุขให้เราก่อนนอนขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะมิสเซลฟริชค่ะ 5CM ค่ะ Issue Monkey Surf iDress นะคะเครื่องประดับ To Me by Baraco ค่ะ
ครับผมคืนนี้สโมสรปิดแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในวันพุธหน้า
สำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้
สนุกสนานกับคอนเสิร์ตทีวี3สัญจรที่จังหวัดอุดร